สวัสดีค่ะ มาดามออนที่ดินสวยที่ดินนครนายกถูกและดีต้องมาดามออนที่ดินสวยค่ะ วันนี้พามาอยู่ที่โครงการมีน้ำมีเขานะคะ มีเงินตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่นี่คือที่ดินวิวเขาค่ะ ได้ทั้งสามวิวเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาชะโงกนะคะ เขาใหญ่และเขาฝาละมีสวยงามมากๆค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นโครงการที่มีความอบอุ่นมากค่ะ เพียงสิบสองแปลงนะคะ ตอนนี้เรามีจองไปแล้วสองแปลงค่ะ เหลือสิบแปลงค่ะ สิบแปลงนะคะ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะมองหานะคะ ที่ดินวิวเขาที่มีความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนนะคะ ประปา ไฟฟ้า น้ำนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ ใครสนใจนะคะ ที่ดินไม่ควรพลาดเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ทั้งติดคลองค่ะ ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ มีน้ำไหลผ่านด้านหน้าโครงการนะคะ เป็นคลองกระโดนนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่ซอยสามทองคลองกระโดนตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เสนอขายที่ตารางวา สามพัน บาทต่อตารางวาค่ะ ที่ดินวิวเขาติดน้ำติดคลองนะคะ และก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ออนมีโปรนะคะ รีบจับรีบจองเลยค่ะ โปรถมให้ฟรีนะคะ พร้อมรั้วคาวบอยนะคะ รับรองเลยค่ะ ของเรานะคะ ราคาพิเศษจริงๆค่ะ พิเศษมากๆนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ต้องมาที่นี่ค่ะ มีน้ำมีเขานะคะ มีเงินตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเท่านั้นนะคะ ที่ดินถูกที่ดินดีนะคะ และบรรยากาศสุดยอดมากๆค่ะ รายล้อมด้วยเพื่อนบ้านที่แสนจะอบอุ่นนะคะ ด้านหน้าติดน้ำอย่างที่บอกค่ะ ถูกหลักฮวงจุ้ยมากๆนะคะ อยู่แล้วเย็นนะคะ อยู่อย่างเย็นนะคะกำไรตั้งแต่ซื้อแน่นอนสำหรับแปลงนี้นะคะ การเข้าออกนะคะ ถึงถนนลาดยางก็เพียงประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ จะใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าจะใช้ปั่นจักรยานนะคะ ไปหาทานอาหาร หาหยิบจ่ายใช้สอยนะคะ สะดวกมากๆค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาดามออนที่ดินสวยด่วนๆค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม ค่ะ